ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบ Full แอล อี ดี เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว เส้น Shoulder Line ลากยาวไปถึงด้านหลัง พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวัสดีครับ ผม BMW Genius จาก Barcelona Motor ครับ วันนี้มาพบกับ BMW Series สี่ สี่สามศูนย์ ไอ Coupe M Sport มาในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าและไฟตัดหมอกแบบ Full แอล อี ดี พร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงแนวตั้งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ บี เอ็ม Series สี่ ครับ มาในส่วนของตัวล้อเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ลาย double spoke พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงิน M Sport ช่วยลดระยะเบรกให้สั้นมากยิ่งขึ้นครับ มาในส่วนของด้านข้างนะครับ เส้น shoulder line ลากยาวไปถึงด้านหลัง พร้อมกระจกแบบ frameless ไม่มีขอบครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ในส่วนของช่องกระจกด้านหลัง Hofmeister Kink เพิ่มทัศนวิสัยให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วยครับ ไฟท้าย Full แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น มาพร้อมกับระบบ Kick Sensor ที่กระโปรงฝาท้าย ห้องสัมภาระท้ายสามารถเก็บความจุได้ สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร และยังสามารถที่จะพับเบาะเพื่อเพิ่มขนาดการเก็บของในห้องสัมภาระท้ายได้ครับ สำหรับภายในนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังแท้เวอร์เนสกาหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้าครับ พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ลาย M Sport และ Wireless Charger ตรงกลางครับ ที่โดยสารด้านหลังนะครับ จะมีที่วางแขนตรงกลาง พร้อมพื้นที่ legroom ขนาดใหญ่ คันนี้นะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ต เนื่องจากเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าที่สูงและแรงบิดที่สูงครับ แล้วก็ประกบคู่กับตัวช่วงล่าง M Sport ที่ให้ความ firm ในส่วนของการซับแรงกระแทก การเปลี่ยนเลนเนี่ยจะไม่มีอาการแบบโคลงหรือว่ามึนหัวเลยครับ ตัวอัตราเร่งก็ค่อนข้างที่จะติดเท้าเลยครับ เราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ก็คือ สาม โหมดครับ Comfort Sport แล้วก็ Eco Pro ในส่วนของโหมด Sport เนี่ย เรายังสามารถที่จะเลือกที่จะให้กลายเป็น Sport Standard Sport Plus หรือว่าเป็น Sport Individual ได้ ในส่วนของลำโพงรอบคันนะครับ จะเป็นของ Harman Kardon ครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวรถยังมีระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือเมื่อรถออกนอกเลนด้วยครับ พวงมาลัยจะสั่นแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมรู้สึกตัวก่อนครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่รู้สึกตัว พวงมาลัยจะหักเข้ามาในเลนให้อัตโนมัติครับ สำหรับใครที่สนใจ BMW Series สี่ หรือจะเป็นโมเดลอื่นๆของทาง BMW สามารถเข้ามาชมคันจริงพร้อมทดลองขับได้ที่ BMW Barcelona Motor ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ